พี่น้องจ๋าที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นขบวนอ่าแห่
ขวัญตำบลหันโจของ
บุญกุ้มเขาใหญ่นะคะประจำปีเป็นงานประจำปีของอำเภอหนองสองห้องนะคะ
หันโจดลีลาม ห้วยงามน้ำใส
เป็นงานใหญ่นะคะพี่น้องคะเพิ่นจัดยิ่งใหญ่ทุกปีนะจ๊ะ
ถิ่นผ้าไหมดี มากมีวัฒนธรรม
สวัสดีค่ะตอนนี้ฉันอยู่ใน หน้าที่ว่าการอำเภอหนองสองห้องนะคะ มาร่วมงานบุญกุ้มเขาใหญ่นะคะ ตอนนี้ขบวนกำลังสิ เข้ามานะคะสำโรงมาแล้วจ้า ที่ท่านเห็นอยู่นี่ขบวน อันสวยงามนะคะ
อาณาบริเวณเขตตำบล
เราคุ้นเคยกันดีค่ะ
หันโจดเฮา
แม่พญาค่ะสวยงามมากค่ะ
อุดมสมบูรณ์น้ำไหลน้ำใสน้ำงาม
อยู่ของตำบลอะไรหญิง
ไหลหลอดหวยเสือเทา และ
จ้า
ควายบ่งบอกถึง
อันนี้กับนางรำเนี่ยเขากับคุ้นเคยกันดี
สัตว์ที่มีคุณประโยชน์อย่างสูงสุดที่เป็นสัญลักษณ์ของอาชีพทำนา
จะสวยค่ะเลิศค่ะ นางรำนี่เองค่ะ คุ้นเคยหน้าค่าตากันดีค่ะ
สมัยแต่เก่าแต่ก่อนพี่น้อง
นี่เป็นของหันโจทย์นะคะพี่น้อง
ถ้าเฮาเอากล้วยไถนาพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวยไหมคะ
สำโรงออกมาไป
สำโรงออกไปแล้ว
ออกมาแล้วบ่ค่ะ
นี่เป็น
แสดงว่าอยู่ข้างหน้าเลยเนาะ
นำอีกชิ้นหนึ่งที่
แม่นค่ะใกล้
พี่น้องชาว
จ้า
สุดท้ายแล้วนี่
ตำบลหันโจของพวก
อันนี้สุดท้ายแล้วบ่
รอบสุดท้ายค่ะ
เรา อยากนำเสนอ
อ๋อจ้าอันนี้เป็นขบวนสุดท้ายนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวฉันจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เป็นของหันโจทย์นะคะเดี๋ยวจะไปตามหาของสำโรงนะคะ
เอาขบวนของเอาไปเรื่อยๆขอบคุณพี่น้องชาวตลาดอำเภอหนองสองห้อง
ยางขาลากแน่ๆ สวยนะคะสวยค่ะ
นี่คือขบวนตำบลหันโจดเข้าพี่น้อง
เดี๋ยวติดตามขบวนไปอีกนะคะพี่น้องคะข้างหน้า
ขอบคุณเด้อพ่อค้าแม่ค้าพ่อค้าแม่ขาย
เจอแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านโกศลสำโรงเข้ามาพอดี
นะครับตำบลของ
จ้าฉันมาท่านตำบลสำโรงพอดีค่ะพี่น้อง
โดยท่านนายกนะครับรัตดาวันนะครับสายสุดนะครับ สำหรับลำดับขบวนนะครับก็จะมีป้าย นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงนะครับและ
ขบวนของ
ตำบลสำโรงเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นตำบลคนสวยไม่ว่าจะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลก็
ตำบลสำโรงนะคะ จราจรกำลังติดขัดกันนะคะ
เป็นคนสวยเป็นหญิงเด็กหญิงแกร่งนะครับ
จากพี่น้องค่ะให้มาเบิงปราสาทเขานะคะ
หญิงเด็กหญิงแกร่งของอำเภอหนองสองนายกหญิงคนแรกเพราะนายกหญิงคนเดียว
งานนี้จัดทุกปีนะคะจัดขึ้นทุกปี ยิ่งใหญ่อลังการค่ะเป็นงานประจำปีแล้วค่ะของอำเภอหนองสองห้องค่ะ
แล้วก็จะมีรถนะครับรถ อัตลักษณ์นะครับรถอัตลักษณ์แล้วก็ ครับรถแห่เครื่องเสียงครับผม อำเภอเลยเหรอครับ
จะในเป็นขบวนอัตลักษณ์นะคะของ
ตรงนั้นคงจะมีเนื้อคู่เนาะ
ตำบลสำโรงนะคะ นี่จะเป็นขบวนนางรำนะคะ
แล้วก็รายละเอียดแล้วก็
สวยค่ะมิตรคนสวยๆนางรำตำบลสำโรงนะคะ
ข้างล่างก็จะมี ห้องใหญ่อีกห้องใหญ่อีกห้องใหญ่แล้วก็ประกอบ
จ้าสวัสดีค่ะมิตรพงงามๆเนาะค่ะ
ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นกล้วย แล้วก็พืชผัก
มีแต่คน
ธัญญาหาร
สวยๆ จ้าพี่น้องขาตำบลสำโรงนะคะ
โอ้
แดดฮ้อนกับว่าเป็นอย่างไม่ใช่ปัญหานะคะ
ครับ ครับโอ้ถือว่าวันนี้ไม่ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ซึ่งกันและกันเลยแต่ละตำบลนะครับ
คือฟอนงามแถวติ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จ้าทั้งหมดทั้งมวลของสำโรงนะคะ
หกสิบเจ็ด
คนสวยน้ำกดมูเนาะ จ้า อันนาฉันติกับเป็นปราสาทเข่านะคะ ปราสาทข้าวนะคะ
ใช่ครับเป็นการซักซ้อมเฉยๆแล้วก็จะมีการซ้อม
อ่า กสิคุณเคยดีกับงานบุญกลุ่มเขาใหญ่นะคะ
รำซ้อมรำของ
สวยงามจ้าพี่น้องขาจัดยังสวยงาม ที่ฉันเห็นอยู่เนี่ยคือ
สิบสองตำบล
เห็นมาจากร่วงเข่านะคะ
ที่เป็นเทศบาล
แล้วก็มีการโห้มเข่าเข้ามานำ
ยัง
จ้านี่ก็คือปราสาทเข่านะคะ
ขบวนของเรายังไม่ออกจากเทศบาลตอนนี้ก็ยังมีสามสามสามขบวนสามตำบลนะครับกำลังแห่เข้ามาเรื่อยๆขนาดแห่ตั้งแต่บ่ายสอง
แต่จะที่พาไปเบิงภายในนะคะ จากนี้คือภายในของปราสาทเขานะคะ นะคะเป็นข้างบน อ่าผู้คนกะ มาถ่ายรูปนะคะ
โอ้นางรำแต่ละตำบลนะครับ
เดี๋ยวที่พาออกไปเบิงด้านนอกอีกเทื่อนึงนะคะ
สวยๆจำตำบลไม่ได้เลยนะครับต้องกัน
จ้าที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือขบวนของตำบล ดอนดังนะคะ กสิเคลื่อนขบวนมาทุกตำบลนะคะพี่น้องคะออกจาก
ส่งซีให้หน่อยครับขบวนที่กำลังเดิน นะครับเข้ามาใน
เทศบาลนะคะ จุดหมายก็คือบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเนี่ยแหละค่ะ
เพราะว่ามองเห็นแต่คนสวยๆนะครับตัวหนังสืออ่านไม่ออก
จุดไคลแม็กซ์สำคัญนะคะพี่น้องคะมีแต่ความสวยๆงามๆนะคะ
ครับถือว่า ปีนี้ นะครับปีนี้บอกว่าจะมาเอาแชมป์ที่หนึ่งว่าอย่างนั้นนะครับสำหรับท่าน
นี่จะเป็นของ
นายกสุบันเมื่อขวาง
ตำบลใดเนาะนี่เนาะค่ะ
นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนดังพร้อมคณะผู้บริหารพร้อม
สวยงามค่ะคือคือไม่เลือเหรียญลิเกแล้วเนาะ
คณะนะครับผู้นำชุมชนของตำบลดอนดัง
สวยค่ะสวยค่ะเป็นความคิดสร้างสรรค์ดีเนาะค่ะ
นะครับลำดับขบวนการนะครับก็จะเป็นดังนี้นะครับ
จะมาเบิ่งฟังนี่ค่ะนี่ก็สวยค่ะ ตรงนี้ก็สวยค่ะ
ดอนดังนะคะผู้อัญเชิญป้ายก็จะได้แก่น้องมิ้น
ประมาณประชันกันสุดฤทธิ์นะคะที่มีรางวัลพร้อมนะคะพี่น้องค่ะ อุ้ยอันนี้เป็นสุ่มเทวดาตำบลไหนจ้า อ๋อจ้าจ้าอุ้ยตำบลนี่เอ่อมีเทวดานะพี่น้องค่ะ
ผู้นำท้องถิ่น
จากฟังนี่ค่ะ
ประชาชนชาวตำบลดอนดังนะคะ
ครับมาดู
เศรษฐกิจพอเพียงนะคะตามด้วย
จ้าขบวนแต่ละตำบลกะมาร่วมกันอยู่หนาที่ว่าการอำเภอหนองสองห้องนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวพาไปเบิ้ง
แล้วก็ของดีนะครับของดีวิถีชุมชนหนองสองห้องและเป็นสินค้า
ปราสาทนะคะ เป็นขบวน
ครับผมครับแล้วก็จะมี
ปราสาทนะคะพี่น้องคะปราสาทแต่ละอำเภอแต่ละตำบลนะคะจัดเข้ามา
นะครับอะไรอีกหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายลูกเสือที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอหนองสองห้อง
มารวมกันนะคะพี่น้องคะสวยงามจ้า
แล้วก็ ครับผมแล้วก็จะมีสินค้าโอท็อปด้วยนะครับ
จ้าฟังนี่ก็เป็นปราสาทนะคะ
ซึ่งนะครับ
ของตำบลไหนนะคะบ่แน่ใจค่ะพี่น้องคะเพิ่นกติมา
เป็นสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อ นะครับในจังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับซึ่งเป็นผ่านการประกวดของ
ร่วมกันร่วมกันไว้นะจุดนี้นะคะ จะเป็นความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละตำบลที่จัดขึ้นมานะคะ
นะครับของ หมู่บ้านพระราชดำรินะครับของเขตอำเภอหนองสองห้อง
แล้วก็ถั่วตัดนะคะก็ยังเป็นนะคะของหวาน
อันนี้ก็ภาพบรรยากาศภายในงานนะคะ ตอนเย็นนี้ก็จะมีการพิธีรำบวงสรวงกันเนาะค่ะ
จาก สภาวัฒนธรรมจังหวัดนะคะซึ่งให้แต่ละอำเภอนั้นตั้งอาหาร
ค่ะได้เวลามวนค่ะ
ประกอบไปด้วยนะครับ ผู้ที่เดินขบวนมาในวันนี้นะครับ
สาวตำบลสำโรงค่ะตอนนี้ฉันอยู่หน้าห้านค่ะ
มาตำบลหันโจกนะคะได้เคลื่อนเข้ามาสู่บริเวณพิธีนะคะบริเวณบริเวณงานนะคะของดี งานบุญกุ้มข้าวใหญ่อำเภอหนองสองห้องนะคะ
เปิดงานเลยค่ะเปิดงานเวทีเลยค่ะ
ซึ่งประกอบไปด้วยป้ายตำบลหันโจกนะคะ
สวยค่ะ ครูจอยนะคะ ท่านผอค่ะ มาเริ่มมามวนมาแฮกันนะคะสวัสดีค่ะ อันนี้คือนางอะไรคะ
วันนี้เป็นนางถือป้ายค่ะ
<laughs>
ให้กับอบตตะกั่วป่า
เอาคือว่าจะไป
นี่
ใส่ชุดแอล
กับลูกสาวค่ะน้องสาว
จี บีที สวัสดีค่ะ
ทีไปแล้วค่ะ
เอาคือว่าสิไปใส่ชุดแบบเอ่อชุด
ราตรี
บ่ได้ใส่แล้วบ่
แต่เลยใส่อีสานสายไปเลย
ก็เลยเปลี่ยนมาจังซี่เนาะจากเจบาทนะคะ
รถเจ้าอยู่ใส่
รถฉันจอดอยู่พูนศูนย์ปั๊มสวัสดีจ้าพี่น้องจ้าตอนนี้ฉันอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอนะคะ เอ่อกำลังพามาชมนะคะพี่น้องค่ะพิธีรำบวงสรวงงานบุญคุ้มเขาใหญ่อำเภอหนองสองห้องนะคะจัดขึ้นทุกปีนะคะพี่น้องค่ะอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะคะ
ขอนแก่นเป็นแดนสวรรค์งามเหลือรำพันฮีตของหางดีวัฒนธรรมมรดกมากมีบุญประเพณีได้
และองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง สิบสาม แห่ง การตกแต่งกองกุ้มข้าว พิธีสู่ขวัญข้าว การจัดแสดงนิทรรศการ การประกวดขบวนแห่ปราสาทข้าว การประกวดเพื่อการจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือและสนับสนุนงบประมาณในการจัดงานจากทุกภาคส่วน อาทิ องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเป็นจำนวนเงิน สามแสน บาท องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง สิบสาม แห่ง ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ส่วนราชการทุกส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจทุกแห่ง และภาคเอกชน
ครับวันนี้การจัดงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ของดีอำเภอหนองสองห้องได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้ว
ลำดับต่อ การในการจัดซุ้มนิทรรศการตลอดจนนะคะซุ้มนิทรรศการของ สิบสาม ท้องถิ่นของเรานะคะกราบเรียนเชิญนะคะสำหรับ
โอ้ใส่ประชาไทย พี่น้องเฮานี่ได้อยู่ดีอันว่านา ที่แก้วแววธรรมพลังคาองค์พระเทพของเฮาเอ่ยปรีชาน้ำเกิดลาประชาชื่ออะไรอยู่เย็น บุญเฮามีคันแท้เด ญาติโยธเท เพื่อแพ้ทุลีทั้งพ้องเกิดไก่กอง เกียรติแก้วแววลำรถจะนาสมบุญญาวิเศษสิน บุญ